Episode ที่ 6 การบริหารจัดการหลักสูตร หลักสูตรการศึกษาประถมศึกษาตอนต้น พุทธศักราช 2568 กำหนดเวลาเรียนรวมไม่น้อยกว่า 800 ชั่วโมงต่อปี เพื่อพัฒนาความสามารถพื้นฐานด้านการเรียนรู้ ความสามารถด้านการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สัดส่วนการจัดเวลาเรียนต่อปี มีความยืดหยุ่นและปรับเปลี่ยนตามชั้นปี ความสามารถพื้นฐานด้านการเรียนรู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 70-80% 560-640 ชั่วโมง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 60-70% 480-560 ชั่วโมง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 50-60% 400-480 ชั่วโมง ความสามารถด้านการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 25-15% 200-120 ชั่วโมง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 35-25% 280-200 ชั่วโมง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 45-35% 360-280 ชั่วโมง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนสำหรับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 5% 40 ชั่วโมงสำหรับทุกชั้นปี การบริหารจัดการเวลาเรียนนี้ สถานศึกษาสามารถนำโครงสร้างดังกล่าว ไปออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบท และความต้องการของตนเองได้ โดยให้มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาผู้เรียนทั้ง 3 ด้าน และเน้นการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ที่สำคัญคือ สามารถยืดหยุ่นเวลาเรียนได้ โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาความสามารถพื้นฐานด้านการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณเป็นหลัก หลักสูตรสถานศึกษา เป็นการวางแผนการนำหลักสูตรระดับชาติ ไปปฏิบัติในระดับโรงเรียน โดยมีหลักการสำคัญคือ ให้ความสามารถพื้นฐานด้านการเรียนรู้ ความสามารถในการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นเป้าหมายหลัก รวมถึงใช้แนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และการประเมินความก้าวหน้า Formative Assessment องค์ประกอบของหลักสูตรสถานศึกษา ประกอบด้วย ส่วนนำ บทนำ วิสัยทัศน์ หลักการ จุดหมาย และคุณภาพผู้เรียนที่เชื่อมโยงกับหลักสูตรระดับชาติ หลักสูตรท้องถิ่น และจุดเน้นของสถานศึกษา โครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา ประกอบด้วย โครงสร้างเวลาเรียน และโครงสร้างหลักสูตรชั้นปี ที่สามารถจัดแบ่งเป็นรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ กิจกรรม หรือโครงงานได้ตามความเหมาะสม คำอธิบายรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ กิจกรรม โครงงาน ระบุชื่อ คุณภาพผู้เรียน กระบวนการพัฒนา สถานการณ์เรียนรู้ และผลลัพธ์การเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ระบุกิจกรรม 3 ลักษณะ แนะแนว นักเรียน เพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ พร้อมแนวทางการจัด เวลา และการประเมิน การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ กำหนดแนวปฏิบัติ เกณฑ์การตัดสิน การรายงานผล และเกณฑ์การจบการศึกษา กระบวนการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา เริ่มตั้งแต่การเตรียมความพร้อม เช่น การแต่งตั้งคณะกรรมการ การรวบรวมข้อมูลความต้องการจำเป็นของสถานศึกษาและชุมชน การศึกษาแนวคิดหลักสูตร จากนั้นจึงดำเนินการยกร่างหลักสูตรสถานศึกษาตามองค์ประกอบที่กำหนด มีการหาคุณภาพหลักสูตร โดยผู้ทรงคุณวุฒิ และเสนอขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ก่อนนำไปสู่การนำหลักสูตรไปใช้ และประเมินผลการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่อง